มามามามีเรื่องเครียดไหมนะในชีวิตเนี่ยอู้
โอ้มีสิฮะมาขนาดนี้แล้วไม่มีเรื่องเครียดไม่ได้หรอก
แต่ทำไมรู้สึกว่ามามาแยกแยะมันดีจังเลยเพราะแบบไม่เคยเอาเอฟเฟกต์ตรงนั้นมาใส่ครอบครัวเลยผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยมามาอาจจะไม่มีเรื่องเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีแม่ก็มีวิธีจัดการความเครียดหลักๆก็สองวิธีนะซึ่งก็บอกไผ่ไว้เผื่อว่าไผ่จะเอาไปใช้ในอนาคต
อ่าครับผม
อันที่หนึ่งแม่ก็จะพยายามมองมองเห็นความเป็นธรรมดาของมันอะคือหาเหตุและผลของมันอะอันที่อย่างสมมุติมีคนทำอะไรไม่ดีกับเราให้เราอารมณ์เสียหรือเครียดอะเราพยายามไปเข้าใจในสถานการณ์ของเขา
อ่าครับ
ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทุกคนทำอะไรเนี่ยมันมีเหตุมีผลของมันอยู่ละ
อืม อ่าครับผม
อ่ะเขาอาจจะมีแบบมีปมแบบนี้เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้
อ่า
ซึ่งการที่เราไปเข้าใจเขาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเออคลายความเครียดหรือความหงุดหงิดของเราไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติไม่ได้เป็นอะไรกับคนเป็นกับงานเป็นกับธรรมชาติอย่างเช่น
อืม อ่า อ่าชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยรถติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับซึ่งถ้าเราฝึกเรื่องนี้ไปเรื่อยๆอ่ะวันหนึ่งเราพอฝนตกรถติดก็ก็ฝนตกรถติดมันเป็นเรื่องของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับ อืม ก็ปล่อยเป็นเรื่องแบบ
ถูกให้มันเห็นเป็นเรื่อง
ไหลไป
ใช่เมื่อไหร่ที่เราเห็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไม่ทุกข์กับมันนะอันที่หนึ่งก็เป็นเรื่องมุมมองอันที่สองก็เป็นวิธีจัดการเมื่อตัวเองมีความเครียดหรือโมโหอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสารพัดวิธีเลยมันกลับมาอยู่อันเดียวคือเรื่องของการมีสติมีสติในการทำอะไรในหนึ่งอย่างเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมองของคนอ่ะมันทำอะไรได้ครั้งหนึ่งแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเข้าใจครับ
สมมุติถ้าโกรธเราก็อ่ะ
ครับ
มาซักผ้าอ่ะเราก็เปลี่ยนโหมดแล้วมาโฟกัสอยู่การซักผ้าอะไรเงี้ย
ได้ครับ อ่าเข้าใจครับ
ซึ่งจะกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองตามศาสนาอะไรก็ได้
อืม
ที่ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ทำมันซ้ำๆซ้ำๆพอจิตเราไปตั้งตรงนู้นเราก็จะไม่ทันได้คิดถึงสิ่งที่ทำให้เราเครียด
อ่า อ่าเข้าใจครับ
ค่ะ